สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ตบหน้าปารีณาฉาดใหญ่ คณะราษฎรซัด หยุดสร้างความเกลียดชัง ยันไม่ขวางขบวนเสด็จ จะยืนอย่างสงบชู3นิ้ว สื่อถึงการปฏิรูป ไม่ใช่ล้มล้างนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า พวกเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง อนาคตตกงานไม่มีคนจ้าง ไปไหนมีแต่คนสาปแช่ง ที่นี่ประเทศไทย ไม่ชอบในหลวงก็ไปอยู่ที่อื่น อย่ามาต่อว่า อันธพาล ทำตัวเป็นแก๊งกวนเมืองข้างถนน ฝากทุกคนที่ถูกจ้างไปชุมนุมในครั้งนี้ด้วยว่า ไอ้หน้าเหลี่ยม หรือไอ้ตีที่หลบอยู่หลังนักศึกษา หรือม็อบจ้างสูงวัย จะไม่มีวันได้เป็นประธานาธิบดี #ชาติชั่วเนรคุณแผ่นดิน ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความเป็นมืออาชีพในการดูแลม็อบ ศึกษาต่างประเทศว่าเขาควบคุมม็อบกันอย่างไร ฝากเจ้าหน้าที่ดูแลม็อบให้อยู่ในขอบเขต และดูแลขบวนเสด็จให้ดีที่สุดนะคะ #ที่นี่ประเทศไทยไม่พอใจไปอยู่ที่อื่น เรารักในหลวง 14 ตุลาคมนี้ใส่เสื้อเหลืองไปจองพื้นที่เฝ้ารับเสด็จในหลวงกันด้วยนะคะ #เรารักในหลวง ล่าสุดกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยและเพจอื่นซึ่งเป็นเครือข่ายของกลุ่มคณะราษฎร 2563 โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีขบวนเสด็จกับการชุมนุมวันที่ 14 ตุลาคม 2563 โดยมีรายละเอียดดังนี้จะไม่มีการขัดขวางขบวนเสด็จ คณะราษฎรขอยืนยันว่าเราจะไม่มีการขัดขวางขบวนเสด็จ หากมีขบวนเสด็จผ่านยังพื้นที่ชุมนุม หากสื่อสำนักใดหรือกลุ่มใดก็ตาม กำลังพยายามสร้างความเกลียดชัง แก่ผู้เรียกร้องประชาธิปไตย จงหยุดการกระทำเหล่านั้น เราได้ประกาศไปเป็นเวลานานก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีการชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งการชุมนุมทุกครั้งที่ผ่านมาและครั้งต่อๆไปที่จะเกิดขึ้น ล้วนเป็นการชุมนุมโดยสงบ ปราศจากอาวุธ หากเกิดเหตุการณ์ผิดปกติอันใดขึ้น ขอให้ประชาชนจงตระหนักว่า นั่นไม่ได้มาจากผู้ชุมนุม แต่กลับมาจากมือที่3หรือฝ่ายรัฐเองที่ต้องการสร้างสถานการณ์ หากตำรวจยังไม่จัดเส้นทางรถยนต์กษัตริย์ใหม่ หากมีผู้ร่วมชุมนุมจำนวนมาก ขบวนจะผ่านก็ยากและลำบากต่อการจราจร ตำรวจจึงควรจัดเส้นทางที่ทำให้กษัตริย์ไม่ต้องเสี่ยงต่อมือที่3ที่จ้องจะสร้างสถานการณ์ เราทุกคนต่างมีสิทธิ์ในการใช้ถนนอย่างเท่าเทียมกัน หากช่วงที่มีขบวนรถกษัตริย์ผ่าน การจราจรยังไม่ถูกปิดจากการใช้พื้นที่ชุมนุม กลุ่มผู้ชุมนุมก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้ใช้ถนนร่วมกัน โดยจะไม่มีการขัดขวาง หรือก่อให้เกิดความไม่สะดวกใดๆ แก่ประชาชนทั่วไป รวมทั้งขบวนเสด็จของกษัตริย์ด้วยผู้ชุมนุมจะยืนอย่างสงบ โดยชู3นิ้ว ร่วมกันแสดงออกอย่างสันติวิธี และสื่อถึงข้อเรียกร้องในการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ มิใช่ล้มล้าง เพื่อให้สถาบันกษัตริย์อยู่คู่กับระบอบประชาธิปไตยได้อย่างสง่างาม ไม่ถอยห่างจากระบอบประชาธิปไตย กลับเข้าสู่ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย ที่มีกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง #คณะราษฎร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ